โอ้ยขาอ่อนทุกทีเลยเมื่อมาเจอร้านกล้วยนะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ขาอ่อนทุกทีนอนล้มตึงเลย นอนหลับเลย โอ้ยแน่ๆๆๆอย่าเข้ามาใกล้แตงกวานะคะ เห็นแตงกวาก็ใช้วิชาเลยค่ะ ปะปะปะเราไปดีกว่าปะ อืมเออเดี๋ยวหนูเป่าให้ยายฟังค่ะ เป่านะไม่โยนนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโยนทิ้งเลยได้มันแก้วโยนทิ้งเลย โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าวันอังคารนะคะ แม่แม่อาบน้ำแต่งตัวสวยเลยค่ะ เออ เออ ขัดสีฉวีวรรณมาอย่างสวยเลยนะคะ ชุดก็ใส่ไม่ทันค่ะวิ่งออกมาก่อน โอ้ยนะคะ วันนี้หมูอ้วนนะคะ ถือตะกร้าจะไปช้อปปิ้งค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอกราบขอบพระคุณแม่ปุ้มนะคะ ท่านสนับสนุนคะแนนไว้นะคะอ่าหนึ่งพันคะแนนรอบนั้นเราได้ซื้อเงาะกับมังคุดค่ะ รอบนี้เราจะไปช้อปปิ้งกล้วยกันนะคะ อ่า ไปกันเลยค่ะ น้องนิกต้องแจ้งแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปถ่ายที่ร้านกล้วยคุณยาย น้องนิกได้บอกคุณยายไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็กล้วยเนี่ยให้คุณยายล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่แม่อ่า ไปกันเลยค่ะ ปูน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  น้องนิกขอขอบพระคุณทุกคำแนะนำดีๆทุกความหวังดีจากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ว่าช่วงนี้หน้าผลไม้เนาะเวลาให้อะไรลูกกินก็ปอกระวังยาฆ่าแมลงขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ไว้วางใจเราได้เลยนะคะ รับประกันว่าเราปอกชำระล้างทำความสะอาดให้ลูกอย่างแน่นอนนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะ อ่าไป ต้นพุทราของหนูถูจนทู่หมดแล้วจ้า <laughs> จนอันกับกาบหายหมดแล้วนะคะ แม่แม่ <laughs> อยากถูก็ถูแหละตะกร้าก็ปล่อยไม่ได้ไง <laughs> ไปได้ค่ะ ไป กับอากาศวันนี้นะคะ ก็ถือว่า ดีค่ะ ดีที่ฝนยังไม่ตก <laughs> ดีที่ฝนยังไม่ตกนะคะ เพราะว่า เออ เขาว่าฝนจะตกถึงวันที่สิบแปดเนาะอืมไป งั้นเราไปกันเลย <laughs> เดี๋ยวนี้เขามั่นใจในการถือตะกร้าเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ แม่แม่ด้วยความที่เราให้เขาถือบ่อยๆนะคะ เขาก็คุ้นชินค่ะ เมื่อก่อนถือไปด้วยฟาดไปด้วย <laughs> ไปกันเลยพวกเรา อืม คนเก่งเขาเดินกลางถนนเลยค่ะ <laughs> เฮ้ย ใครเขาเดินข้างถนนเนาะอืม เราเดินกันกลางถนนไปเลยสิจ๊ะ อืม วันนี้เราจะไปเหมากล้วยยายจ๋านะคะ มาลุ้นกันว่าจะได้กลับบ้านไปกี่หวี <laughs> จะถึงมือพ่อแสนหรือเปล่าต้องมาลุ้นกันค่ะ เอาแบ่งๆกันกินเนาะ ไปอู้ยายจ๋า หิวเหลือเกินหิวเหลือเกินยาย เออ เออตุจ้าโอ้โหกราบกราบยายโอ้ขาอ่อนลากขาลงเลยลืมทิ้งตะกร้าแม่เลย โอ้ มาช้อปปิ้งกล้วยคุณยายแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ อือหือ <laughs> มีอันสุกๆไหมนะพอดีคุณยายเพิ่งลงกล้วยใหม่นะคะยังสุกไม่เยอะ อืมก็คอยเลยค่ะ หิวเลย
อาจารย์สวัสดีอาจารย์ก่อน
อื
ยายบอกมากินเค้กก่อนที่ไหน
ม <laughs> อื
เอ๊ะเอ๊ะของใครเกียร์ไป
มเอออร่อยจังเลย อืมแซ่บจังเลย โอ้ยยายน่ารักจังเลยดูตาแป๊วแววเลยค่ะแม่แม่ <laughs> ตาแป๊วแววเลย โอ้มีในถุงด้วยโอ
มามามาตัวมาตัว้มา
ยยายใส่ถุงไว้ให้น้องนางแล้วนุ่นของน้องนางนุ่น
เก็บดีๆ
ของน้องนางอยู่นู่นแล้วลูก เออ ใส่ตะกร้าไว้ด้วยนะ ไว้ให้พ่อแสนสุขด้วย <laughs> กล้วยเพิ่งมานะคะ ก็เลยเอ่อยังไม่สุกแต่ถ้าผ่านไปวันสองวันเนี่ย ก็จะเริ่มทยอยสุกกันค่ะแม่แม่ทีนี้จะเยอะแล้วค่ะ ทีนี้จะสุกเยอะแล้วน้องนางจะต้องมาช็อปอีกทีนึงแล้วค่ะ <laughs> มากินทางนี้อู้ยายปอกมันแก้วให้ด้วย
เป่าเป่าให้ยายก่อนอยากกินมันแก้วต้องเป่าให้ยายดูก่อน
โอ้อยากกินนะอยากกินมันแก้วเป่าให้ยายฟังก่อน
เป่าให้ยายดูก่อนเป่าก่อนเป่าดีๆ
โอ้เป่าเป่าเป่าก่อนเป่าก่อน <laughs> โอ้ยนั่งลงเลย
งานดีๆก่อนเป่าก่อนเป่าดีๆก่อน
โอ้เป่าก่อนเป่าช่วยๆนะ
ดีๆก่อน นี่
อืม เออเดี๋ยวหนูเป่าให้ยายฟังค่ะ เป่านะไม่โยนนะ
เป่าก่อนเป่าเลยเป่าดิเออเป่าดิเป่า เออเป่าดิเป่าเป่าเออ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโยนทิ้งเลยได้มันแก้วโยนทิ้งเลย โอ้ย ได้มันแก้วแล้วโยนทิ้งเลยค่ะ แม่แม่อืมยายให้แตงอีก โอ้ยยายน่ารักมากเลยค่ะเก็บก่อนเก็บก่อน เก็บเครื่องมือทำมาหากินก่อน เอ
มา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 ดีๆมาดีๆก่อนมาดีๆก่อนเร็ว
อปะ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  เป่าดีๆนะเดี๋ยวยายไม่ให้กินของฟรีนะต่อไปอ่ะ <laughs> ขาจะอ่อนอีกแล้ว
ไหน ขาอ่อนลูกไม่เอาตั้งใจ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 ดีๆเร็ว
ขาจะอ่อนอีกแล้วจ้า
เดี๋ยวยายจะให้กินกล้วย
โอ้ยยายจะให้กินกล้วยอีกทีนี้
ตั้งใจเป่าก่อนบนสูงเป่าดีๆเป่าสูง
อุ้ย ก็เห็นอยู่ตรงนี้แล้วไง
เอาเฮ้ย
มาทางนี้มาลูกมา
เอาใหม่เอาใหม่เฮ้
ไหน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 มาเป่าโชว์ยายก่อน
เป่าช่วยยายดิ
เออเขาเป่าโชว์ยายคนเก่งๆนะ จะขา โอ้ยขาอ่อนทุกทีเลยเมื่อมาเจอร้านกล้วยนะคะ
แม่แม่ว่า
ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ขาอ่อนทุกทีนอนล้มตึงเลย นอนหลับเลย โอ้ยแน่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 อยากเข้ามาใกล้แตงกวานะคะ เห็นแตงกวาก็ใช้ วิชาเลยค่ะ
รัดไปก่อน
ปะปะปะเราไปดีกว่าปะ
เออไปไป ไปไปสวยไป
เอ้ย
ไปไปไปกลับบ้านเลยไป
เหตุการณ์น่าเป็นห่วงแล้วรู้สึกว่าจะเอ่อจับแตงกวายายไปแล้ว <laughs> โอ้ย อ่า เราไปกันดีกว่า สถานการณ์น่าเป็นห่วงแล้วค่ะ โอ้เป่าเป่าใส่รถ <laughs> เป่าไปด้วยเดินไปด้วยเลย คนดื้อๆ <laughs> ไปค่ะ พอดีเขาเห็นแตงกวาเห็นอัน อย่างนะเมื่อกี้นะคะ เห็นมันแก้วเยอะด้วยนะคะ ก็กลัวว่าจะไปจับเอาของยายมาเล่นนะคะ ด้วยความที่แตงกวาในถุงกับมันแก้วในถุงคุณยายยังไม่ได้ล้างเนาะน้องนิกบอกคุณยายแค่กล้วยนะคะ แม่แม่ ไปกันเถิดเรา มาจะพาน้องนางไปโรงเรียนกับพี่ๆด้วยนะคะ <laughs> แต่กลัวน้องตัวน้อยร้องไห้ค่ะ เดี๋ยวเราไปโรงเรียนนานเนาะ เดี๋ยวเบบีพราวร้องไห้นะคะ อ่ะตึงตึงตุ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 ง ช่วงนี้ก็จะเดินออกช่วงเช้าเช้าบ่อยๆหน่อยค่ะ เพราะว่า ช่วงเย็นฝนตั้งเขาทุกวันเอาดึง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  เออโอ้ดูหันหน้าเข้าบ้านโอ้เปิดไฟเลี้ยวเข้าทางบ้านเลยโอ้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  แล้วพุงใหญ่มากนะคะ จะเต้นแบบเพื่อนๆไม่ได้ เวลาสายก้นก็จะไม่ค่อยพลิ้วเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแน่นดึบเหลือเกินค่ะแม่แม่
ขาล่างเลยขาล่างเต้นเลย ขาล่างนี่ขาล่างดึง
โอ้อากาศดีมากเลยโอ้ขาหลังขาหลังโอ้ยโอ้ย ทำไมยกสูงแรงแท้ล่ะลูกฮะ อืมแซ่บจริงๆเลย กล้วยหวานๆยามเช้าเนี่ย
ขาล่างนี่มาเต้นแล้วเต้นนี่เต้นนี่มาเต้นนี่ก่อน
อืม
ดึง ดึงดิดึงดึง ดึงดิ
<laughs>
มองไปไหนอะจะโน้ต
ดึมดึมยังไงดึมดึมยังไง
นี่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 
นู่นเขามองต้นพุทราของเขาเนอะ <laughs> เฮ้ย
นี่ขาล่างนี่ขาล่างเต้นนี่ ดึงดึงเต้นแล้วขาล่างแล้วขาล่าง
นู่นเขาไปหาเอ้ยหาพุทราของเขาแล้ว เดี๋ยวให้ถูก่อนค่ะ เพิ่งอาบน้ำมานะคะ เออ
เดี๋ยวไปกล้วยวิ่งไปให้เขาเสียดีกว่า
เออเขาได้กล้วยไปให้พ่อแสนด้วย นี่ก็จะแบ่งกันกินนะคะ ลูกนางด้วยพ่อแสนด้วย สั่งไว้สองถุงค่ะ แต่เอามาได้ถุงหนึ่ง <laughs> เออนู่น เขาเจ็บปวดรอหน้าบ้านแล้ว เราไม่สนใจหรอกเนาะเราถูก่อนดีกว่า ใครจะปวดก็ปวดไปเถอะไม่ได้สนใจนะจ๊ะ อืม หนูถูก่อนแล้วกันค่ะเฮ้ยเรียกชื่อพ่อเขาค่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ยกูเป็นอะไรจ๊ะ เป็นอะไร พ่อแสนเป็นอะไรคะ โอ้ยดูค่ะแม่แม่ดูคุกเข่าอูจูงมือเอาไป save พ่อ save พ่อไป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 โอ้โห เป็นลูกที่กตัญญูมากนะคะ รักพ่อทุกครั้งที่พ่อมีกล้วยค่ะแม่แม่นะคะ ถ้าไม่มีกล้วยก็ไปไหนก็ไปนะคะ <laughs> น้องนางเนี่ย ถ้าได้เรียกชื่อพ่อแสนสุขเนี่ย เขาจะรู้แล้วเขาจะวิ่งมาเลยนะคะ เพราะว่าเขาติดพ่อแสนสุขมากไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลอะไรยังไงนะคะ แค่เราเรียกชื่อพ่อแสนค่ะ เขามาจริง ๆนะคะ แต่เรียกชื่อเขาเขาไม่มานะคะ <laughs> เหมือนเขาอาจจะกังวลว่า เอ้ย เราจะพาพ่อเขาไปไหนหรือเปล่า จะหนีจากเขาหรือเปล่านะคะ เออ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมจำชื่อตัวเองไม่ได้ แต่ชื่อพ่อแสนเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> เออ ไป ไป เอาไปให้พ่อแสนกินด้วยตาอ้วน แบ่งกันแบ่งกันกินด้วยกัน เออ นู่นพ่อแสนก็ อัปเดตพ่อแสนหน่อยแล้วกันค่ะแม่แม่ หลังจากที่ น้องนี้ได้แจ้งไปเนาะว่าพ่อเนี่ยมีอาการเหมือนจะหายตกมันแล้วก็ถือว่า วันนี้ก็สามสี่วันได้แล้วค่ะ ที่น้ำมันไม่ไหลนะคะ ก็ถือว่า สถานการณ์ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ <laughs> อาการก็คงที่คงตัวนะคะ ยังไม่ถือกับว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนูเอากล้วยมาฝากพ่อจ๋าค่ะหนูรักพ่อจ๋าที่สุดเลยอืมโอ้โห เด้อ
นู่นตกอยู่นู่นสองนู่น
น้องนางกินเยอะแล้วลูกแบ่งพ่อจ๋ากินด้วย
มามา
เออ แบ่งพ่อจ๋ากินด้วย
มาแม่
เอาขาอ่อนขาอ่อนขาอ่อน <laughs> จะไปขาอ่อนตรงนั้นนี่มาข้างหน้านี่เออ
มาทำไมจับได้ ตรงนี้มาเขาตรงนี้เออเอาเลยมา
เอออ่ะถูก่อนถูก่อน เออตรงนี้นี่ขาอ่อนลงเลยแต่เมื่อกี้อ่ะมันเปียกอยู่เพราะพ่อแสนเพิ่งดื่มน้ำนะคะ
นั่งตรงนี้นะลูก
แล้วน้องนางเพิ่งอาบน้ำเสร็จก็ยังไม่อยากให้เขาเปียกอยากให้สวยๆหน่อย
จ๋าสวยๆก่อน จ๋าสวยๆจ๋าสวยๆดิจ๋าสวยๆก่อนดีๆเสียงด้ว้ย
ขอบคุณค่าก่อน โอ ยเสียงยังเคี้ยวอยู่จ้ะ
จ๋าสวยๆก่อนอ่าจ๋าจ๋าจ๋า
อืมเดี๋ยวมาสวัสดีขอบคุณค่าแม่ปุ้มด้วยนะคะ
จ๋าสวยๆก่อน ขอบคุณค่าก่อนจ๋าสวยๆสวยๆเออ
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณแม่ปุ้มที่ท่านสนับสนุนให้กำลังใจนะคะ หมูน้อยตัวอ้วนๆค่ะ
เต้นก่อนไหนเต้นยังไงบนชูดึงก่อนบนชูดิ
อืม ดึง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 
ดึงดิดึงเออดึง
ดึงดึงก่อน
ยกเลยดึง
โอ้อ้วนมากเลยค่ะแม่แม่ดู ถึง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 
ดึงยกเลยดึง
ถึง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 
ดึง ดึงค่อยขามาเลยขาค่อยมาขาเลยค่อยค่อยขาเลย ขาเลยนี่เร็ว
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย พ่อมาสั่งตอนอิ่มมันก็จะแบบนี้แหละนะจ๊ะ ซ้ายขวาซ้ายไปเลย นี่
ทำไมขี้เกียจจังเลย
นี่ <laughs> ทำแบบขี้เกียจมาก
ใช้ตูดเลยใช้ตูดดิใช้ตูดก่อนใช้ตูดเลยใช้ตูดตูด
คือเขาได้กินจนจนจนอยู่ท้องแล้วค่ะอ่าสายก้นสายก
ใช้ตูดดิใช้ตูดดิ ใช้ตูดใช้ตูด้ดิใช้ตูด
น โอ้โห
ใช้ตูดดิใช้ตูดเออใช้ตูดดิ
นี่แนวแนวแนวไปแต่หัวนะก้นไม่ไปเพราะวันแลนดึบ
เฮ้ย
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้าย
งัดจะงัดเดี๋ยววันนี้เรางัดจะงัดกันบนชูงัดเลยได้เลย
<laughs> งัดถังงัดทำยังไงดูพ่อแสน
งัดจะงัดเลยงานพ่อไปโอ้ลูกอีกแล้ว
<laughs> พ่อโอ๋ไงทีนี้ได้ใจแล้ว
ไปทำงานเลยมั้งน่าแล้วลูกไปไหนนี่
<laughs> เห็นไหม พอพอเขาโอ๋ลูกเขาก็จะไปแล้วค่ะแม่แม่น้องนางก็จะรู้นะคะว่า
เห็นไหม
เออเนี่ย พ่อแสนเนี่ยกำลังโอ๋เขากำลังกำลัง
ไอ้ไม่เห็นครับไม่เห็น
save เขาอยู่นะคะเออเด้อ <laughs> ไปแล้ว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 ไม่นั่งนะอะ
เดี๋ยวไหมเดี๋ยวละ มา มามาไม่เอาไม่เอาไม่นั่ง ลุกขึ้นไม่นั่งไม่นั่งไม่นั่ง
นั่งไหม ไม่นั่งลูกตรงนั้นมันเปื้อนเอออ่ะไม่เท่ากับนั่งจ้าแมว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  ตาแป๊วแววโชว์ด้วย เอ้ยอยู่ใกล้พ่อแสนนะคะทำอะไรก็ไม่ผิดจ้ะ ไม่มีใครสามารถมาว่าได้ด้วยนะคะอืม เขากล้าทำทุกอย่างนะคะเมื่ออยู่ใกล้พ่อแสนสุขเพราะว่าเขารู้ว่า พ่อเนี่ยช่วยเหลือเขาได้ save เขาได้คือ ไม่มีใครทำอะไรเขาได้เวลาเขาอยู่กับพ่อนะคะ <laughs> เอออ่ายังไงวันนี้ก็จะ bye bye แม่ๆไปด้วยความน่ารักของหมูอ้วนกับพ่อจ๋านะคะ
บายบนชูดิ บายบายก่อนบายบายดิบายบายยังไงบายบายลูกบายบาย
เอา bye bye จ้า bye bye เย้ bye bye เก่งมาก
ไม่เอาไม่เอาไม่บายดีตั้งใจตั้งใจ
เอาต้องตั้งใจอีกเหรอ
ตั้งใจดีบนชูบายบายตั้งใจก่อนตั้งใจดีตั้งใจก่อนบนชูบาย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 
เอาตั้งใจคนเก่ง bye bye จ้าแงวแงวแงวแง ว
เออบาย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 ตั้งใจดีตั้งใจก่อน
ไอเยอะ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 
เอออาคาสวยๆก่อนอาจารย์สวยๆ
ขอบคุณค่าด้วยขอบคุณค่าแม่แม่ด้วยค่ะ
อาจารย์สวยค่อยขาด้วย อาจารย์สวยๆก่อน
ขอบคุณค่าแม่แม่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ
อาจารย์สวยๆเร็วเลยอาจารย์สวยๆ
โอ้โอ้ยน่ารักหรือยัง น่ารักด้วย โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ